เอากูก็ขี้เสือกซะด้วยดิ
แบบเฮ้ยคุณคุณคุณระวังระวังเทนอนระวังเทนอนเขียว
มันไล่กันไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เราเรา
คุณตู้ข้างหลัง
เรารู้ความคิดมันเราคิดว่าเอาสิถ้ามึงไล่กูมามึงจมน้ำตายแน่มึงแล้วมันก็ไล่ไปยันโอ้โหย
อ๋อ
ไล่ไปขนาดนั้นอะกลางทะเลน่ะ
ไปถึงไหนแล้วนะ
กลางน้ำ
มันไปกลางน้ำบ่ออ่ะมันว่ายไปกลางบ่อแล้ว
บ้าหรือเปล่า
คุณเห็นปะคุณเห็นนกเราปะ
ผมว่ามันจมน้ำตายทั้งคู่ไอ้นั่นหัวจมแล้วอ่ะ
ก็เห็น คุณสุด
ใช่
ไอ้นั่น
ยอดมากคุณถ่ายทอดสดได้ดีมากเลยอะ
ตัวหนึ่งหัวจมไปแล้ว ตัวหนึ่งจมไปแล้วอ่ะ
เอ้ยอีกตัวก็ขุดใหญ่เลยจะรอดเหรอ
อีกตัวหนึ่งก็ขวิดอยู่นั่นน่ะ ตัวหนึ่งจมไปแล้ว
ตีกันมาตั้งแต่บนเขาอะ จนลงน้ำ
สรุปไอ้ตัวตามมาชนะเพราะไอ้ตัวนั้นจมน้ำตาย
ใช่
จะกลับมาถึงไหม
ตัวนี้ นั่นน่ะดิเราก็รอดูว่ามันจะกลับไปถึงไหม
แล้วตรงนี้คืออะไรไทยมุงเหรอ
เฮ้ยมันกลับถึงทุกคน
ตรงตรงนี้ก็ไทยตี
มันกลับถึงว่ะ
มันอาจจะไอ้นี่เปล่ามึงไอ้ปีกะโหลกอ๋อหัวทิมเมอร์
จะบ้าแม่งกลับถึง
คุณอามิคุณหันมาดูไทยมุงตรงนี้ ไดโนมุง
โอ้โอ้เดี๋ยว
ข้างหลังก็มีตัวตี
ไทยมุงว่านี่คนไทยหมดเลยปะคะเนี่ยคนไทยโอ้
ไม่ใช่อะค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โคชา
โอ้ แย่มากโอ้ยรังมันยังแหว่ง <laughs> เต็มเลยอ่ะ เสร็จยังอ่ะเฮ้ยมันก็ดูเต็มแล้วนี่นายังอีกเหรอวะ
ก่อนหน้า ไปก็ได้ครับ
รอก่อนแบบนึงคุณตัวเราทำสีได้อยู่ เนี่ย
คุณอ้อเรากำลังจะกลับไปที่เดิมอีกแล้วค่ะ
ลองใหม่
พี่แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งมันเหมือนมีคาโนเขาคุยกันอยู่
คุณอ้อขย้อนอะไรอยู่อ่ะ คุณอ้อเราลงแล้วนะ
คุณเสี่ยงแก๊งคาโนห้าตัวนั้น
คุณอามิคุณ
คุณคุณวิชอ
เรียบร้อย